ที่ประธานเพิ่นสิมีของทั้งด้วยมาแจกโอ้ รับบ้านเราเป็นของทันทีอ้าว รับของทั้งด้วยจากประธานก่อน ขอบคุณครับท่านประธาน ขอจอย รับแล้วก็เขาไปนั่งที่กินไหว้ไป โอเค น้องม่อนรับระบบเรื่องแต่รับแล้วก็ไปนั่งที่เลย ผู้เตผู้ใหญ่เฮา
อ้าวมา โคศกโคศก
อาคันตีมารับของ มารับของ ขอบคุณครับท่านประธาน เชิญท่านสายรับของไอ้รับ ของฝากจากประธาน ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย คนสวยกับคนสวยถ่ายรูปร่วมกันเลยกัน
รับก่อน
ต้อยเพื่อนต้อยอภรสุภราช รับของฝากจากเพื่อนประธาน ประธานเพียงประธานเพียงเอารับของฝากจากนั่งเลยประธานเพียง
รับก่อนรับก่อน
เก่ง เก่งเอาละได้หมดเลย
ครับ
เอาคุณตา คุณตาคุณตาคุณรอ
ก็ขออนุญาต คุยนิดนึงเนาะมาทีหลัง ก็เห็นว่าวันนี้ มีเพื่อนเราที่ยัง ที่มาหาเพื่อนวันนี้มาพบเจอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เว้าเล่าก็ได้ครับ
เพื่อน เนี่ยก็เมื่อเจอลูกหาผมมันก็จำอะไรได้ค่ะมันเผาแน่เผาเนี่ยค่ะมันหนีไปว่า พอดีใจหลายก็สิมามือนี่มือไวเลยพอดีมูพอดีมีมูดี ที่เขาขี่กันคือหน่อยนา เวลาเพื่อนดีๆที่ว่าเห็นเพื่อนละทักทายไม่ได้ว่าโอ้ยนี่คือขี่ทุกแค่น้อ ก็เพื่อนเป็นมูหรอกที่จริงนี่ค่ะแนวนี้แต่ว่าเธอเป็นคนดีสุดาวดีคือคนดีนะคะไม่ทิ้งเพื่อน แล้วก็ถามเพื่อนตบมือให้สุดาวดีเลยค่ะที่คิดถึงเพื่อนแล้วก็พามาหาเพื่อนค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขด้วยค่ะในวันนี้ นะ
รัตนาคีรี
คือจะทางที่ว่า
บ้าน
รัตนา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะจำได้ทุกคนนะคะ ดีใจค่ะที่ได้มาวันนี้ค่ะ ขอให้สนุกเต็มที่นะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจที่ได้เจอ
เดี๋ยวจะเข้าไป
เอายังล่ะต้องผ่านแบบ
แล้วมากันที่ว่าการนะจำได้ ก็ไผ่ เข้านี่ จำได้ว่าแต่ทูเนี่ยเป็นคนถือรองเท้าให้มู
อีกเลย จนมาบัดนี้เกษียณแล้ว กลับมาบ้านเกิดเมืองนอนห้าแยกเดชอุดมปลูกกุหลาบห้าแยกขอเชิญทุกท่านนะคะ เชิญพบได้ที่ห้าแยก
มวนมวนใจ นะ ดีใจบ่มาหาหมู
แสดงความรู้สึกครับ
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ผมเกียงบุญเกียรติตำนานครับไลครับ บุญหลายครับวันนี้บุญหลายครับ ผมมีใจ
งานได้หมดเลยนะครับก็เลยว่าถ้าเป็นงานแบบนี้ผมก็สงสัยที่จะพลาดไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปหาเพื่อนเหมือนเดิม นะครับในวันนี้ถือว่าผมก็มีความ นะครับเรียกว่าภูมิใจมากนะที่ร้องเพลงร้องอะไรก็ยังไม่มีนะช่วงนี้เนาะ
ย่างย่าง กินไปก่อนกินไปก่อน
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปกินเพื่อนอย่าเพิ่งเฮ็ดรถเดี๋ยวเมียถามว่าเด็กกินหยังมื้อนี้